สวัสดีครับ เอฟ ซี ช้างป่าทองผาภูมิ วันนี้หัวข้อง่ายๆของเราก็คือคำว่ามายา มายาก็จะพูดถึงสิ่งที่ เราพบเห็น สิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราคาดเดา สิ่งที่เห็น กับสิ่งที่ใช่
ตัวนี้ปวดหัวใหญ่มากเลยพี่ อืม
สิ่งที่เห็นกับความเป็นจริง
แม่ง
ก็ขอแสดงความเสียใจกับเมื่อสามวันที่ผ่านมาที่มีช้างป่าเจ้างายาวเข้าไปทำร้าย ชาวกัมพูชาพ่อแม่ลูกอายุหนึ่งเดือน บาดเจ็บสาหัส ตรงเนี้ยมันมีเหตุมีผล ของมันเองนะก็ต้องค่อยๆคิดนะครับ คิดใคร่ครวญดูว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล นะ นานมาแล้วเด็กก็ไม่เคยร้องแต่วันนั้น เด็กร้องตั้งแต่เย็นจนถึงทุ่มนะช้างแทนที่จะไปทางทิศหนึ่งแต่ทำไมมันถึงเดินกลับมาทิศหนึ่งแล้วก็เข้าไป หรือเต็นท์ทำร้าย ทำร้ายหมดทั้งสามคน นะอันนั้นมันมีเหตุมีผลของมันเราต้องพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองให้ดีนะในพฤติกรรมต่างๆของสัตว์ โดยปกติเราก็จะ พูดชมเสมอว่าสัตว์ป่า เป็นสัตว์ที่น่ารักเป็นสัตว์ที่สวยงามแต่ก็แฝงไปด้วยอันตรายแฝงไปด้วยความโหดร้าย บางครั้งในสิ่งที่เราเห็น เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ผลมันออกมาเป็นในทางตรงกันข้ามมันก็เยอะนะ ดูเราเข้าไปดูกันอยู่ในระยะใกล้ชิดนะครับเนี่ยมีช้างรอบด้านทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลัง แต่เราก็อยู่ของเราได้ทำไมอยู่ได้นะตรงนี้มันมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว มันเป็นเรื่องของการสื่อสาร มันเป็นเรื่องของจิตสัมผัส ซึ่งมันมันพูดไม่ได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น อย่างทีมงานของเราเนี่ยเราเข้าไปกันเป็นประจำเราพูดคุยกับเขาเป็นประจำ แล้วก็ศึกษาลักษณะนิสัยใจคอของแต่ละตัว สำหรับทีมงานเราก็กลัวนะไม่ใช่ไม่กลัวแต่เรากลัวเป็นตัวตัวไป ว่าตัวไหนที่พบแล้วเราต้องหนีตัวไหนที่พบแล้วเราต้องห่าง ตัวไหนที่เราเข้าใกล้ได้ อยู่ห่างกันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นักนะ ด้านขวามือเป็นช้างแม่ลูกอ่อนด้านซ้ายมือ ก็มี จริงๆเนี่ยระยะขนาดนี้ถ้าเป็นช้างป่าภูหลวงช้างแก่งหางแมว หรือช้างแถว ชลบุรีเนี่ย ไม่รอดนะครับถ้าอยู่ในระยะขนาดนี้ไม่รอดแน่ เพราะโอกาสที่จะวิ่งหนีช้างในระยะขนาดนี้ไม่ยังไงก็ไม่ทัน แต่ทีมงานของเราเราก็ทำไมถึงกล้าเข้าไป บางทีแล้วก็อยู่ใกล้มากกว่านี้อีก มันมันก็มีเทคนิคมีวิธีการนะ ซึ่งเราก็บอกสอนกันไม่ได้หรอกว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะตัว ซึ่งใครจะใช้ยังไงเราก็ แล้วแต่นะ นี่ก็ นำเสนอให้เราดูแล้วก็พิจารณาตามไปด้วยนะครับว่าทำไมคนคนนั้นเขาถึงทำได้ทำไมคนนี้ทำไม่ได้ เราอยากจะทำอย่างนี้บ้างได้ไหม ก็ตอบว่าไม่ได้หรอกครับ จะทำแบบนี้คงไม่ได้ ยกเว้นแต่ว่าท่านไปฝึกฝนสั่งสมประสบการณ์มาซะก่อน นะก็ไปลอง ลองดูนะนี่เป็นช้างแม่ลูกอ่อน ซึ่งโดยปกติแล้วช้างลูกอ่อนนี่เขาก็จะห่วงลูกเขาอยู่แล้วนะ แต่นี่เขาเดินสะบัดหูแกว่งหางปกติไม่มีปฏิกิริยา สิ่งที่เราจะสังเกตอันดับแรก นะเมื่อพบเนี่ยเราจะดูปฏิกิริยาโดยโดยรวมก่อนนะ ดูสายตาบางคนว่าจะไปดูได้ยังไงสายตาช้างอยู่ตั้งไกล มันดูได้ครับ สายตาช้างป่าเนี่ยดูได้ ดูด้วยตาเปล่าก็เห็นนะว่าสายตาเขาเป็นยังไงเพราะสายตาเนี่ยมันแววตาเนี่ยมันจะบ่งบอกได้หลายๆอย่าง บางครั้งเนี่ยหูกระพือหางสะบัดเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรแต่แววตาที่เขาดุร้ายเนี่ยมันจะบ่งบอกนะเราก็ต้องต้องระวังแล้วจะหนีเนี่ยอย่างเงี้ยเขาโผล่มาดูแววตาดูสายตา มันก็ เป็นสายตาที่อ่อนโยนสายตาที่อ่อนโยนสายตาที่ซื่อบริสุทธิ์ เสร็จแล้วเขาก็เดินแบบสบายๆไม่ตื่นตกใจ ไม่มีอาการเร่งเร้าไม่มีปฏิกิริยา ถ้าเขาจะมีปฏิกิริยาเนี่ยเขาจะใช้วิธีการตีงวงลงกับพื้น เตะขาหน้า เตะพื้นดินนะเตะแกว่งไปมา ถ้ายืนลักษณะนี้ถ้าจะเป็นเจ้าหูรูนี่ไม่ได้นะครับถ้ายืนนิ่งๆหันหลังให้อย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาเขาหันกลับมานี่เขาวิ่งสวนเข้ามาเลย แต่มันจะแตกต่างกันนะช้างโขลงกับช้างสีดอที่อยู่อิสระเดี่ยวๆเนี่ยจะแตกต่างกันหรือช้างงานี่ก็จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน ดังนั้นช้าง ที่น่ากลัวที่สุดนะมันจะเป็นช้างเลี้ยงมากกว่าเพราะช้างเลี้ยงเนี่ยบางตัวนี่เชื่องแสนเชื่องนะจนไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนว่าไอ้ตัวเนี่ยมันเชื่องเด็กก็เล่นได้ใครก็จับได้ แต่วันดีคืนดีเนี่ย ทำร้ายคนถึงตาย อันนั้นคือ ด้วยเราความเข้าใจที่เราเข้าใจว่าเขาเชื่องเขาไม่ทำอะไรเราแน่ แต่มันก็มีโอกาสพลาดพลั้งเสียทีได้ ทั้งๆที่เขาทำก็ไม่ได้ทำรุนแรงอะไรแค่จับเหวี่ยงไปทีเดียวนั่นก็หมายถึงชีวิตแล้วนะ อ่านี่ก็สังเกตนะครับว่าท่านผอ.นินเนี่ยยืนพิงรถอยู่ นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งที่ไม่ให้ช้างมุ่งเข้ามาทำร้าย เพราะว่าเขาก็เห็นวัตถุที่อยู่ใกล้ๆที่ผอ.นินยืนอยู่เนี่ย เขาก็วัดความเสี่ยงว่าเขาเข้ามาแล้วจะทำอะไรได้บ้าง เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจที่เขาจะ
นินขวามือใกล้ๆมีอีกนะ
เข้ามาจู่โจมหรือไม่
ข้างหน้านินขวามือนะมีเออ
เป็นเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่ง ในการที่เราเข้าไปแล้วรถคันนี้เนี่ยใช้ติดตามช้างมาตั้งแต่ปีแรกๆเลยนะเขาก็จะจำอัตลักษณ์ของรถได้ จำสีจำอัตลักษณ์ จำรูปร่าง รวมทั้งเสียงเครื่องยนต์เพราะช้างนี่จะจำเสียงเครื่องยนต์แม่นมากนะ เสียงเครื่องยนต์ รถบางคันเนี่ยได้ยินเสียงเนี่ยแม้แต่ยังไม่เห็นรถเนี่ยเขาวิ่งหนีแล้ว นะพอเจอทีไรไล่เขาทุกทีเลยนะแต่โชคดีที่ว่าช้างโขลงนี้ยังไม่เป็นช้างป่าที่ดุร้าย นะเนื่องจากยังไม่เคยโดนทำร้ายหนักๆรุนแรง แต่ถ้ามีการ เข้าไปยิงเข้าไปทำร้ายไปอะไรเขาเนี่ยเขาก็จะเกิดความอาฆาต และความแค้นสะสม เขาก็จะดูว่า มนุษย์เนี่ยเข้ามาแล้วทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเพื่อนพ้องบริวารได้รับบาดเจ็บเขาก็จะต้องมีการแก้แค้นเอาคืนดังนั้นช้างหลายโขลงที่มันดุนะมันก็จะดุด้วยสาเหตุนี้อย่างหนึ่งนะมันก็ไม่ได้เหมารวมไปทั้งหมดนะว่าช้างจะต้องถูกทำร้ายก่อนถึงจะดุโดยธรรมชาติเขาก็ดุอยู่แล้วนะ สำหรับเจ้าตัวนี้โดยปกติ ก็ชอบวิ่งเข้าหาคนอยู่แล้วนะแต่วันนี้เขาก็มีอาการที่สงบนะออกมากินโดยที่ไม่แยแสต่อสิ่งที่พบเห็นนะ ดูซ้ายมือนั่นก็ยังมีอีกตัวที่ยืนกินอยู่ตั้งนานแล้ว <laughs> มันบ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่าง นะครับสำหรับวิถีชีวิตของ สัตว์ป่านะ บางครั้งสิ่งที่เราเห็น นะโดยทั่วไปนะกับสิ่งที่เราคาดว่ามันจะเป็นมันอาจจะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เนี่ยมันเป็นโลก มายา โลกของ อะไรที่มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะสิ่งที่ใช่มันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่มันอาจจะใช่ นะ มันขึ้นอยู่กับเวรกรรมที่เราทำมา เมื่อมันต้องมาประสานกันมาประสบกันเมื่อใด หรือ เวลาใดที่จะต้องพัดพรากจากกันไป นะด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง ดังนั้น ก็ การจะชมอะไรก็แล้วแต่การจะคิดอะไรก็แล้วแต่ต้องไตร่ตรองให้รอบคอบ ไตร่ตรองถึงเบื้องหน้าเบื้องหลัง อะไรมันอยู่เบื้องหลังภาพที่เราเห็นอะไรมันอยู่ เบื้องหน้าของเราในขณะที่ ความเป็นจริงในสถานการณ์ปัจจุบัน อะไรมันเป็นตัวจุดตุ้น อะไรเป็นตัวกำเนิดของเหตุการณ์ต่างๆ เราต้องค่อยๆใช้สติ พิจารณาใคร่ครวญ แล้วก็คิดตาม คิดตามว่า มันมันเป็นอะไรทำไม คนนั้นทำอย่างนั้นได้ทำไมคนนี้ทำอย่างนี้ได้เอ๊ะทำไมเราจะทำบ้างได้ไหม นี่ต้องคิดให้ดีคิดให้รอบคอบ นี่สำหรับแม่แหว่งตัวนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ย นี่ก็ มีประวัตินะแม่แหว่งตัวนี้ก็เคยมีประวัติมาแล้ว ช้างของนี้แม่แหว่งแม่ส้มนี่ก็เคยมีประวัติมาแล้ว นะ ก็เคยทำร้ายคนเสียชีวิตมาแล้วครั้งหนึ่ง นะ ชุดของช้างแม่ลูกอ่อนชุดนี้แต่มันก็มีเหตุมีผลของมันนะครับ ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นบางครั้งเราก็จะไปตัดสินเขาเลยทีเดียวมันก็ไม่ได้เราก็ต้องมาดูเหตุผลประกอบ ดูองค์ประกอบอื่นๆว่าทำไมเหตุการณ์อย่างนั้นมันถึงเกิดขึ้นได้ ทำไมมันไม่เกิดขึ้นกับทีมงานของเราบ้างนะ ถึงจะเกิดก็ไม่เป็นไรนะเพราะทีมงานเราพร้อม เมื่อเราเข้ามาทำอย่างนี้แล้วเราก็มีความพร้อมพอ ทั้งทั้งที่ในรถทั้งคันนี้ไม่มีอาวุธเลยแม้แต่ชิ้นเดียว นอกจากโทรศัพท์กับกล้องถ่ายรูปเท่านั้น อันนี้ก็เป็น เรื่องของทีมงานของเรานะครับเราก็ยัง แอบไปดูกันอยู่เรื่อยๆนะว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่กันอย่างไร มีภัยอะไรไหมนะ มีพฤติกรรมอย่างไรที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของช้างป่าทองผาภูมิที่เราติดตามกันอยู่นะก็เป็นคลิปสั้นๆในแต่ละตอนแต่ละตอนนะคลิปนี้ก็ ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ